ถั่วลิสงคั่วหอมๆ ซองหนึ่งก็ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ เราก็จะใส่ไปเลย สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เจ๊ปานชวนอร่อยกับไอติมกะทิรสกาแฟนมสด ทำง่ายๆค่ะเพื่อนๆ แค่กาแฟผงซอง ทำง่ายขนาดไหนเดี๋ยวมาดูกันเลยนะคะ วัตถุดิบไอติมกะทินมสดรสกาแฟก็มีแค่นี้เองค่ะเพื่อนๆ ตัวหลักเลยนะคะ เจ๊ปานก็จะใช้หัวกะทิ สองร้อยมิลลิลิตร อัตราส่วนเท่ากันเลย นมสด นมสดกล่อง นมสด เอ่อ เป็นขวดแบบไหนก็ได้นะคะ ปริมาณเท่ากัน สองร้อยมิลลิลิตร ตามด้วยน้ำตาลทราย น้ำตาลทรายประมาณ ห้าถึงหก ช้อนโต๊ะเลยนะคะ ความหวานตามชอบเลยค่ะเพื่อนๆ เพิ่มรสได้ แล้วก็เกลือป่นประมาณครึ่งช้อนชา และจะใช้กาแฟซองแบบนี้นะคะ ไม่ใช่กาแฟ three in one แต่เป็นผงกาแฟที่ยังไม่ได้ผสมน้ำตาล คอฟฟี่เมท เจ๊ปานใช้เป็นซอง เพื่อนๆจะใช้เป็นแบบซื้อเป็นกระปุก แล้วก็เอามาใส่ก็ได้ อันนี้นะคะ ซองหนึ่งก็ประมาณ หนึ่งช้อนโต๊ะ เราก็จะใส่ไปเลย สองซอง ถ้าสองซองก็ใส่ผงกาแฟ สองช้อนโต๊ะนะคะ เสร็จแล้วก็ใช้ช้อนหรือไม้พาย คนทุกอย่างให้ละลายเป็นเนื้อเดียวกัน ทั้งน้ำตาลเกลือ ผงกาแฟ กะทินมสดให้เขาละลายเป็นเนื้อเดียวกันเลยนะคะ คนจนทุกอย่างละลายแบบนี้ก็เป็นอันใช้ได้แล้วนะคะ เสร็จแล้วเจ๊ปานจะเอามาอุ่นในไมโครเวฟนะคะ ถ้าไม่มีไมโครเวฟเอาไปต้มก็ได้ค่ะ เราจะทำให้เขาร้อนนะคะ ก็คือเหมือนเป็นการทำให้สุก แล้วก็ทำให้ร้อนฆ่าเชื้อด้วยค่ะ ความร้อนไม่ต้องมากนะคะ เพราะว่าเราไม่อยากให้กะทิแล้วก็นมเนี่ยแตกมัน เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะได้ หน้าตาของไอติมกะทิสดรสกาแฟ พร้อมจะเอาไปแช่ตู้เย็นแล้ว เราก็พร้อมจะเอามาแช่เย็นนะคะ แช่ช่องฟิตเลย เดี๋ยวเรามาดูผลงานกันนะคะ เอาออกมาจากตู้เย็นก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ตอนนี้ก็แข็งพอที่จะเป็นไอศครีมแล้ว เราก็ตักออกมาเลยนะคะ โรยท็อปปิ้งหน่อยนะคะ ถั่วแดงที่เจ๊ปานต้ม อันนี้ก็ใส่ลงไปได้เลย แล้วก็ถั่วลิสงคั่วหอมๆ หน้าตาดีมากเลยค่ะ น่าทานมากเลยค่ะเพื่อนๆ น่ากินมาก เจ๊ปานขอชิมหน่อยนะคะ อือหือ อร่อยมาก จะใส่ขนมปังก็อร่อยค่ะ ไว้เพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ ไอศครีมทำเองง่ายๆรสกาแฟ ฝากติดตามครัวอร่อย by เจ๊ปานสำหรับเคล็ดลับดีๆในครัวและเมนูทำง่ายแสนอร่อยในคลิปหน้าด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ